ไปด่เนาะไปดิส่วนนี่ตอนทำขราสุสุขออกไก่เนาะ่นองตอนนี่ไก่กำลังสิไปงานนี่งานดองงานสุขอเนอะงานหมันนี่นยองของน้องต้นแหละลูกของไอ้เจดมสภาพเนาะเพื่อไก่ที่ดจักไปเนาะเราะว่าเขา้าเที่วใหไงเนาะ ก็ว่าเขาจะคิดรถใหญ่กับบูว่าเขาจะสิดกับยังใดน,น้องไงก็เลยเอารถจักรไปบอกว่าไก่ก็สุดกับไปบางเดียกไก่สีมานี่มาให้ท่านแจกไอ้อาหารเด็กๆนักเพี่ยวเท่าตอนรอบเที่ยงครับพี่น้องไก่ก็เลยเอารถจักรไปเองไปก่ก็สีมาจัดอาหารให้เด็กๆซอยเมย์น้องว่าเมย์ไม่ใช่อยู่ก่อน เพราะว่าน้องแม็กกับไปกันนี่เหรอไอ้โมว่าน้องต้นเป็นหมูกับน้องแม็กแล้วน้องต้นบอกน้องแม็กแล้วสวนไก่นี่ก็คือแบบขอเป็นเนาะบอกก้าพามแล้วบอกแต่รถพุ่รถใหญ่นะเป็นไปเลยล่ะเป็นไก่กับข้าวไปยังออกมาว่าก็ลทองนะครับออกมาสู่ปานลำพองนี่เหรอ พอาเนาะมงสองฟอนปสอนักเขนทางนี้สิบสี่เพื่อนลงใงไ่ก็สิจะเลอทางพันเราเล่เอาะไแล้ว เติมมาเข่า้เนัมบาดีพ่อแม่พี่น้องสุกุมเนื้อสุกหมนมากินข่าเนื้อต้มเป็ดต้มเป็ดหรอยืดเจ้าเ้ต้มเป็ดบอกบโมเมนต์ดเจ้า้อไ่ใชเจ้าเ้าอเาอเนื้อสลากรมาบ้าเอ้ามาสักมีอะไรสักกี่ นี่ไตัวเดียวพื้นอยู่ดนมันปลาแล้วพออนี้นะกูก็ยังานอยู่ดีเนี่ยโอ้ยประมาทกันกระสีกนไนนสู้ว้าฮิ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 ฮไฮิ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  บอยมีจ like yeah. ังนักสั่งกำลังเยอะบุนอหน่เดียวางกาแมเรนน้ออเสี้ยผบ้บ่าวน่อยส้มอ้ออ่ะัเป็นอไรเป็นีจะคิดอไได้ไอบอยมาหาู้บ่าวไรอมดีรร้อมลงได้มีเจ้าค่อยว่าเลย อย่างซาตาอย้ะพ uh ูด huh. กันเนาะมันพร้อมแต่ดีแล้วอือาคือบมมีน้ำกลิ่นเหรอเจตัวนงตเจ่ะตัวถ้าเขาเขอกัน่าเออกแล้วมึงนี่กับเซมาถามเดือดสับตัวเขาอ

cho vào cho sao như thế này ui cho vào cho sao như thế này hộ tay luôn đeo cái như nào em mổ sai อ่ะอ่ะเจ้าจอยากอ่ะดูใ่ในวอลลดเจจอจเจแสดงขึ้งหามเท่าี้ จะบ่าวจะสาวกินไข่เมื่อกี้ก็สิอิ่มได้เต๋อขาเศร้าก็จะไม่กินแล้วล่ะโอ้โอ้

没看 <laughs>

จะพูดแม่หรือว่าเจ๊เกี่ยวกันครูก็ร่างไข้อีกเลยคุยถืออะไรน้องล้น้อง คนคือคนนี่เนาะเฉพาะที่เราอยู่ลำกันนะ พวมียเนี่ยพ่กันยังไงแน้สัมักันนอกนอนเจ้านห งานถูคอยหน่อยบอยขุดหนึ่ร้านไฟหนึ่งแน เอด้อไยะเรียนดีได้ผลิตที่ได้เอาเงินาใหม่นกูสียดึงผูกนี่นี่ผูกเลยฮ้ยยิมมันนีบวยเงเอาปิดคลิปน้ำมูสาวเดยไปดออ่ะบ้านนี้สิปิดคลิปน้ำมูสาว

あれไม่แง่ไม่ง่ว่าอยู่นี่ทั้งังี่คือคือสีผิวของเราสีก็เป็นลูกไผ่อะอลก่กแ่ยูพี่มันนั่นเนาะใจดำยูพี่มันตะเวนบุหอมนได้เนาะยูว่านามันตะเวนันหอเนาะอ่า แม่นบอกผูกคอแอล้วสนะช <c oughs> ักจมยังสาวอันาาะะนี้ ผูกไดจ้จหเราใส่มือันเป็นได้ได้เมียรู้สึกไหมคือเกามาถึงวันดีใจคือเกาพี่น้องโอเคพี่น้องคันที่หนึ่งขอจดลง,งพี่สมิธพี่น้องเด้อ ขอบุขอบคุณเลยนเนาะทีติดตามขอบชมคลิปไก่พ่อกำลังทำนาพี่น้องอยู่ที่พแห้งสุขสุวเด้อเอ้าสาวมากอ้วเ้ก้อนมึงไปสินาข้าวใช่ะ

มันบ่ได้เว้า <coughs> <coughs> <coughs>